บล
แห่งเมืองอุบล
จงจำไว้ว่า
จงจำไว้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ติดขัดสิ่งใด
ติดขัดสิ่งใด
ขอเปิด
ขอเปิด
นะเปิด
ณเปิด
โมเปิด
โมเปิด
เปิดด้วย
เปิดด้วย
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ตัวข้าพเจ้า
ตัวข้าพเจ้า
หากมีกรรม
หากมีกรรม
ให้คลายกรรม
ให้คลายกรรม
หากมีทุกข์
หากมีทุกข์
ให้ทายทุกข์
ให้คลายทุกข์
หากมีสุข
หากมีสุข
ปู่ทั้งหลาย
ปู่ทั้งหลาย
แม่ธรณีทั้งหลาย
แม่ธรณีทั้งหลาย
แม่คงคาทั้งหลาย
แม่คงคาทั้งหลาย
จงอนุโมทนา
จงมาอนุโมทนา
เครื่องเส้นเหล่านี้
เครื่องเส้นเหล่านี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
บรมครูปู่ทุกองค์
บรมครู ปู่ทุกองค์
หากไม่เปิด
หากไม่เปิด
จงรับเครื่องเส้นไหว้
จงมารับเครื่องเส้นไหว้
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ให้เห็นผลทันตา
ให้เห็นผลทันตา
ณบัดนี้เถิด
ณบัดนี้เทิน
สามสาธุสาม
สาธุ สาธุ สาธุ
มาถึงนี่เลย ตามเต็นมาเด้อ